ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นทรัพย์มหาศาลนะครับ ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อทองท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่ นะครับ ท่านได้รับความไว้วางใจนะครับ จากหลวงพ่อคูณให้ร่วมเสกวัตถุมงคลตั้งแต่ปี 2517 มาแล้ว นะครับ วัตถุมงคลของท่านก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ ในเรื่องให้โชคลาภป้องกันภัย นะครับท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาลนะครับหนึ่งในมหาเทพ นะครับ ที่ภูตผีปีศาจยักษ์มารอะไรต่างๆกลัวกันมากนะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะครับท่านก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ นะครับ ชาวจีนเรียกท่านคือไฉชิงเอี้ยะนะครับผมฉะนั้นการบูชาท่านก็จะมีนะครับความมั่งคั่งมั่นคงเรื่องทรัพย์สินตามมาด้วยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดีไซน์ออกแบบสวยงามมากนะครับขายดีมากนะครับผม เหรียญสวยนะครับผมเหรียญนี้เป็นอัลปาก้านะครับอัลปาก้าซาติน สีคล้ายๆกับเงินซาตินนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเงินซาตินจะมีโค้ดงองูนะครับไม่มีโค้ดงองูนี่ไม่ใช่เป็นอัลปาก้า นะครับถ้ามีงองูตอกด้วยก็จะเป็นเงินนะครับสีคล้ายกันเลย นะครับฉะนั้น สำหรับคนที่ มีงบประมาณค่อนข้างจะจำกัดมาหน่อยก็มาเล่น อัลปาก้าซาตินได้นะครับ สวยเหมือนกัน นะครับนี่เหมือนสีมันเงินนะครับแต่เป็นอัลปาก้า นะครับ นะครับเลยหมายองค์นี้หมายเลข206นะครับผม เขาจะเป็นวิธีการต่อก็มองง่ายหน่อยนะโค้ดค่อนข้างจะลึก มาพร้อมกล่อง นะครับกล่องก็จะเขียนว่าอัลปาก้ารมซาตินหลังยันต์ ครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ